เมื่อวานนะผมขับซิลตัวพรีเมียมของผมอะอย่างแรงเลยพี่ขับไปทำงานนี้อย่างไวขับสนุกมากตัว performance ของพี่เป็นไงบ้างอะ
ของพี่ก็แรงว่าจะไปหาสนามแข่งอยู่
เกินไปนะ เกินไปนะ รถผมอะสีดำอย่างหรูสาวแถวบ้านนะมองกันเต็มเลย
รถพี่ก็ไม่ค่อยหรูหรอกไอ้น้อง แต่สีเนี้ยมีแค่ในตัวท็อป Performance
เกินไปเกินไปพี่แต่รถผมอะวิ่งต่อการชาร์จครั้งหนึ่งอะ650 กิโลเลยนะ
ของพี่ได้แค่ 530 เองว่ะ
กิโลเมตรอะพี่
530 แรงม้า
เคส พี่รถผมมาตัวพรีเมียมครอบครัวนั่งข้างหลังนี้อย่างสบายเลยลูกๆนั่งข้างหลังนะปลอดภัยไม่ต้องกลัวเลยมีสลักล็อกเด็กด้วย
รถพี่ก็มีแต่ของพี่อ่ะไม่ได้อยู่ตรงประตูอ่ะดิของพี่มันเป็นไฟฟ้ากดปุ่มเอาตรงนี้
สุดท้ายรถก็มีไว้ขับนะครับไม่ได้มีไว้ขิง
ก็สำหรับใครที่สนใจดู BYD Seal นะครับ ก็มาดูได้ที่ BYD CG ประดิษฐ์มนุษย์ธรรมได้เลยครับ